กลุ่ม Gen Z เนี่ยทำการตลาดยากจริงหรือเปล่าครับ แล้วเราในฐานะของคนทำการตลาดออนไลน์เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะเจาะกลุ่มตลาด Gen Z เนี่ย เราควรจะต้องทำยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันครับ เราเคยได้ยินกันมาเยอะมากๆนะครับว่า Gen Z ทำงานด้วยยาก ทำตลาด Gen Z ยาก ไม่รู้จะทำอะไรให้กับ Gen Z เขาพึงพอใจดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในองค์กรหรือนอกองค์กรเองก็ตาม แต่วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าจริงๆแล้ว Gen Z เนี่ยไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น เราแค่ต้องเข้าใจความแตกต่างของ Gen Z ครับว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ และเราก็จะสามารถที่จะเจาะตลาดเขาได้นั่นเอง แต่ก่อนอื่นครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Gen Z เนี่ยเขาคือใครอายุเท่าไหร่บ้างนะครับ Gen Z ในตอนนี้เนี่ยคือคนที่เกิดตั้งแต่ปีคศ 1997 ไปจนถึงปี 2012 ถ้าเทียบเป็นอายุจริงๆเนี่ยก็ถ้าณปีนี้เลยนะครับปี 2024 เนี่ยเขาจะอายุตั้งแต่ 12 จนถึง 27 ปีนั่นเอง ถ้าเราแบ่ง segment ได้ละเอียดกว่านั้นก็จะเป็นกลุ่มของคนที่เรียนอยู่มัธยม มัธยมต้น มัธยมปลาย มหาวิทยาลัย first jobber หรือคนที่เคยทำงานไม่เกิน 5 ปีนั่นเอง แต่สิ่งที่มันน่าสนใจครับทุกคนคือจากตัว Research ของ Meta Thailand นะครับเขาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้ว Gen Z เนี่ยถือเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลต่อการซื้อของเข้าบ้านมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่น หรือว่าอาหารการกิน Gen Z เนี่ยเป็นกลุ่มที่มี power มากๆนะครับในการทำให้บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยของที่ Gen Z ชอบถ้าเรามองเป็นในแง่นั้นนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็น opportunity หรือเป็นโอกาสทางการตลาดของเราหรือเปล่า ใช่ครับ มันคือโอกาสทางการตลาดของหลากหลายธุรกิจ แต่หลากหลายธุรกิจอย่างที่บอกไปตอนต้นครับ ก็คงปวดหัวน่าดูนะว่า เอ้ย แล้วเราจะไปเจาะตลาดเขาได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันครับทุกคนว่าการเจาะตลาดกลุ่ม Gen Z เนี่ย เราควรจะต้องคำนึงถึง factor อะไรกันบ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้น วันนี้ครับเราหยิบมา 10 ข้อนะครับที่อาจจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณ สามารถเจาะตลาดกลุ่มของ Gen Z ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อแรกก่อนเลยครับก็คือเรื่องของการสื่อสารของแบรนด์ครับหรือว่า marketing communication จะต้องมีความจริงใจครับ จริงใจกับ Gen Z ไปเลยครับว่าสินค้าของเราบริการของเราเนี่ยมันช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง เขาบอกว่า Gen Z เนี่ยให้ความสำคัญกับความแท้จริงเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขาสามารถที่จะแยกแยะความไม่จริงใจได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าแบรนด์เนี่ยเข้าไปหากลุ่ม Gen Z แล้วมันไม่จริงใจอ่ะเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยาก engage กลุ่มเนี้ยเขาจะไม่รู้สึกอยาก engage ขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็คือทำไมตลาด e-commerce TikTok ถึงเติบโตได้ เพราะตลาด e-commerce บน TikTok ครับขับเคลื่อนด้วย UGC หรือ user generated content หมายความว่าเป็นคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นจากคนจริงๆ ในการรีวิวสินค้าในการพูดถึงสินค้า อะไรดีก็บอกดี อะไรไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี กลุ่ม Gen Z ครับเขาเสพคอนเทนต์ประเภทเนี้ยมาเยอะมากพอครับ จนทำให้เขาอะมีความ aware ตลอดเวลาว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่เข้าหาเขาอะจริงใจไหม มีรีวิวหรือเปล่า มีคนพูดถึงยังไงบ้าง คนด่าเยอะไหม แล้วด่าเรื่องอะไรบ้าง เป็นเรื่องที่เขา concern หรือเปล่า เป็นอะไรที่ Gen Z เขาจะคิดเยอะมากๆครับ เพราะว่าเขาเติบโตมาด้วยสื่อที่เป็นประเภทนั้น ข้อที่ 2 ครับ อีกเทรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ ทุกคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือคอนเทนต์วิดีโอระยะสั้นนั่นเอง Gen Z เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะรู้เยอะ 100%ขนาดนั้น เขาต้องการจะรู้อะไรที่กระชับตรงกับเขา แล้วช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นครับ มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม TikTok ถึงเติบโตได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆเองครับ ก็พยายามที่จะลอกเลียนแบบฟีเจอร์นี้ เพราะมันคือพฤติกรรมของ Gen Z ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามครับที่ต้องการจะโปรโมทหรือว่าเข้าถึงกลุ่ม Gen Z เนี่ยเราควรจะต้องทำวิดีโอระยะสั้น เราก็ต้องมาลองดูกันนะว่าตอนนี้แบรนด์ของเราเองครับมีการเข้าถึงกลุ่ม Gen Z ด้วยวิดีโอระยะสั้นแล้วหรือยัง ถ้าเรามองว่า Gen Z ไม่ใช่กลุ่มของเราวิดีโอระยะสั้นก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 ครับก็คือเรื่องของตัว Mobile Friendly ครับ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย Mobile Friendly เป็นเรื่องที่เรารู้กันดีอยู่แล้ว แต่จากประสบการณ์ของเราครับ ไม่ใช่ทุกธุรกิจนะครับที่จะเข้าใจคำว่า Mobile Friendly Mobile Friendly เนี่ยเราอยากให้นึกถึงเลยว่าการที่เรามีแบบมือถืออยู่หนึ่งเครื่องนะครับ เรามีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดมากๆอะในการอ่านข้อมูล เราอะใช้มือถือ เราอ่านข้อมูลในพื้นที่จำกัด เขาจะสื่อสารยังไงทำให้หน้าจอเล็กๆเนี่ยมันสามารถ represent ข้อมูลที่มันดี ถูกต้องครบถ้วนได้มากที่สุด และสร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้งานได้ตั้งแต่ first impression สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ธุรกิจสามารถทำได้ ต้องผ่านการ research ผ่านการทำข้อมูล ผ่านการทำ survey ผ่านการทำ test แล้วก็ปรับดีไซน์กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่อาจจะมีเว็บไซต์ในตอนนี้ หรือถ้าคุณกำลังทำสื่อโซเชียลมีเดียแน่นอนว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ก็จะต้องออกกฎกันมาว่าเฮ้ยปีนี้ฉันจะปรับว่า sizing ฉันจะเป็นแบบนี้ นั่นเพราะว่าเขาต้องการที่จะ support ครับในเรื่องของตัว mobile friendly ให้มากขึ้นนั่นเอง ถัดมาครับก็คือข้อที่ 4 ครับ เรื่องของการใช้ influencer แล้วก็ partnership จริง ๆ เราจะเห็นเทรนด์เนาะของการ collaborate นะครับระหว่าง influencer กับ influencer ที่อยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับว่า คนนี้คนนี้ร่วมกันทำแบรนด์นี้ออกมา คนนี้กับคนนี้ไป collab กับแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ collab กับแบรนด์นี้ มาเป็นความสนุกครับของสื่อโซเชียลมีเดียและมันอาจเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถเจาะกลุ่มของ Gen Z ได้ง่ายขึ้นมากๆ เพราะอย่าลืมว่าถ้า Gen Z เขากำลังอินกับ influencer คนไหนแล้วครับเขาค่อนข้างที่จะเชื่อ influencer คนนั้นมากๆ และถ้า influencer คนนั้นครับมีการทำ partnership หรือการ collab บางอย่างกับแบรนด์เอง หรือกับ influencer คนอื่นๆเอง สิ่งเหล่านี้ครับมันสามารถที่จะไวรัลไปได้เร็วขึ้นมากๆ กว่าเมื่อก่อน และสถิติที่น่าสนใจนะครับคือกว่า 63% ของ Gen Z นะครับไว้ใจ influencer มากกว่าแบรนด์ซะอีก ข้อที่ 5 ครับ อย่างที่บอกไปว่า Gen Z เนี่ยชอบความจริงใจเนาะการสื่อสารที่มันจริงใจ เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่เทรนด์ของ UGC จะมาแรงขึ้นนะครับในช่วงนี้ เพราะว่า UGC หรือ user generated content เนี่ยมันคือคอนเทนต์จากผู้ใช้งานจริงครับ ผู้ใช้งานจริงที่อยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอระยะสั้นระยะยาว หรือเพียงแค่ภาพถ่ายลงบน Instagram เนี่ยก็สามารถที่จะโน้มน้าว Gen Z ให้สามารถซื้อของได้ UGC อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแบบให้ influencer รีวิว Beauty Blogger รีวิวเพียงอย่างเดียวคำว่า UGC อาจจะเป็นการทำ word of mouth ก็ได้ครับ ถัดมาครับข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของกิจกรรมเพื่อสังคมครับหรือว่า CSR จะต้องบอกว่าการดึงดูดความสนใจของกลุ่ม Gen Z ในตอนนี้ครับเราจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่บริษัทที่ต้องการแสวงหาผลกำไร เราอาจจะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะแคร์ต่อสิ่งแวดล้อม แคร์ต่อโลกของเรา แคร์ต่อ society หรือว่า ESG Environment Society Governance อะไรต่างๆ เราอาจจะมีความใส่ใจในเรื่องของ data privacy มีความใส่ใจในเรื่องของ cyber security มีความใส่ใจในเรื่องของการบูลลี่ มีความใส่ใจในเรื่องของความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนา หรือว่าเพศสภาพ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ Gen Z ให้ความสำคัญมากๆ เพราะมันเกิดขึ้นมาพร้อมกับเขาครับ ยุคที่เขาได้เกิดมาและใช้ชีวิตอยู่กำลังเติบโตในทุกวันนี้คือยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องพวกนี้ และมีการรณรงค์กันค่อนข้างเยอะ การที่เรามีการปรับตัวองค์กรไปในเชิงของ Society มากขึ้น อาจจะเป็นหนึ่งใน option ครับที่จะสามารถส่งเสริมแบรนด์และธุรกิจของเราเนี่ยให้เข้าไปเจาะตลาดกลุ่มของ Gen Z ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 7 ครับ การสร้างประสบการณ์แบบใหม่ครับ อย่างเราเนี่ยเราอาจจะมองว่าการทำสื่อมีเดียออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ใครๆก็สามารถที่จะทำกันได้ test and learn กันได้ แต่มันอาจจะมีบางอย่างครับที่อาจจะต้องพิเศษสำหรับ Gen Z เช่นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะครับในการเห็นโฆษณา ในการ interact กับแบรนด์ ในการ interact กับธุรกิจต่างๆนะครับเพื่อสร้างจุดสนใจให้กับ Gen Z นั่นเอง Gen Z เนี่ยเขาเติบโตมาในโลกที่เทคโนโลยีเนี่ยอยู่รอบตัวเขาอยู่แล้วเนาะดังนั้นเขามักจะสนใจประสบการณ์ที่ดื่มด่ำกับเทคโนโลยีเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็น VR นะครับ Virtual Reality หรือว่า AR ครับ Augmented Reality นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่สามารถเข้าถึงกลุ่ม Gen Z ได้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยครับก็คือเรื่องของการทำ Live Streaming หรือการดูไลฟ์สดของแม่ค้า e-commerce เกม หรือ YouTube นะครับก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถเจาะตลาดกลุ่ม Gen Z ได้นั่นเองสำหรับข้อที่ 8 นะครับ คือจริงๆ ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็คือการยอมรับในเรื่องของความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่กลุ่ม Gen Z เขาเชื่อในเรื่องของทุกคนที่เท่าเทียมกัน คุณจะมีสีผิวเชื้อชาติยังไง หรือเพศสภาพอย่างไรก็แล้วแต่แบรนด์ไหนครับที่สามารถเข้าถึง Gen Z ด้วยความหลากหลายตรงนี้ได้ก่อนครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควร ข้อ 9 ครับก็คือการรับฟังคำติชมนะครับหรือว่า two way communication เรามองว่าในยุคที่ Gen Z เนี่ยเขาเติบโตมาท่ามกลางโซเชียลมีเดียที่มันมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะมันสามารถที่จะส่งแชทไปหาแบรนด์ได้เลย มันสามารถที่จะคอมเมนต์หรือรีวิวตรงๆกับแบรนด์ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบเสียเวลาแบบขับรถไปหาเขาเหมือนเมื่อก่อน สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญของ Gen Z เช่นเดียวกันคือ เขาก็ต้องการการรับฟังความคิดเห็นต่างๆ ด้วย และเขามองว่าถ้าแบรนด์ไหนครับที่ไม่ได้open กับเขามากพอ ก็อาจจะเป็นแบรนด์ที่เขาไม่เลือกในอนาคตก็ได้ ข้อสุดท้ายครับคือความคล่องตัวและการทดลองสิ่งใหม่ๆ Gen Z เขาเติบโตมากับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆ ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ไหนที่ยังย่ำอยู่กับที่ หรือว่ามีวิธีในการ communicate ที่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยจริงๆ ถ้ามันดีอยู่แล้วมันก็คงจะโอเค แต่เราลองมองว่าถ้าเราต้องการจะเจาะกลุ่มตลาด Gen Z เนี่ยกลุ่มนั้นนะคือกลุ่มที่เขาต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงของแบรนด์ที่ดีขึ้นหรือเปล่า แล้วแบรนด์เราเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงไปในจุดๆนั้นหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะ test and learn ได้ อันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับสำหรับการทำแคมเปญการตลาดออนไลน์เนี่ยเรายกตัวอย่างว่าสมมติเราต้องการจะ test แล้วกันนะว่าเฮ้ยเราอาจจะออกสินค้ามาใหม่เนี่ยสองชิ้นเนี่ยมันอาจจะดีมากๆเลย แต่ว่าพอเรา test ไปแล้วเนี่ย Gen Z อาจจะบอกว่าชอบสินค้า B มากกว่า สิ่งเหล่านี้เราก็คงจะต้องแบบรับฟังความคิดเห็นของเขา แล้วก็นำมาปรับตัวกับแบรนด์ของเรา แล้วก็อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไม Gen Z ถึงไม่ชอบ Product A นะครับเราก็ต้องไปทำ research ต่อ แล้วก็พยายามที่จะ test สิ่งใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้ตรงกลุ่มเขามากที่สุด สิ่งที่มัน work อยู่ในทุกวันเนี่ยครับ อีกปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ work แล้วก็ได้ เราก็จะเห็นหลาย ๆ แบรนด์เนาะที่เติบโตขึ้นมาในช่วงของ TikTok ใหม่ ๆ แล้วก็หายไป แล้วตอนนี้ก็มีแบรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นมา หรือแบรนด์ที่มีมานานมากแล้วอยู่ดี ๆ ก็มันดังแล้วก็บูมขึ้นมาเลยก็ได้ นั่นเป็นเพราะว่าแบรนด์เหล่านี้เขากล้าที่จะทดลองทำสิ่งใหม่ ๆ นั่นเองครับ ถ้าเรามาลองดูสรุปภาพรวมกันนะครับว่าการทำการตลาดของ Gen Z เนี่ยที่หลาย ๆ แบรนด์มีความกังวลเนี่ยมันทำยากจริงหรือเปล่า จะต้องบอกว่าบางสินค้าบางบริการเนี่ยที่เราเห็นในทุกวันนี้เขาก็ทำได้ค่อนข้างดีมากอยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะว่าเขาเข้าใจนะครับว่า Gen Z เนี่ยเขาต้องการอะไร แต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมองไปว่าแก่นแท้ของ Gen Z จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นค่านิยมครับที่เขาให้ความสำคัญกับจริยธรรม และความยั่งยืน นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม 10 ข้อเมื่อสักครู่เนี่ยครับถึงมีเรื่องของความจริงใจ มีเรื่องของ CSR มีเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีการเข้าใจในเรื่องของตัว Gen Z ว่าเขาต้องการอะไร เพราะเขาต้องการการ communicate ที่ใส่ใจเขาจริง ๆ หรืออาจจะเป็นการที่ต้องการจะมีจุดยืนในสังคมครับ คือ Gen Z เนี่ยเขาด้วยความที่โซเชียลมีเดียมันสามารถ represent เราออกมายังไงก็ได้อะเพราะฉะนั้นนะครับเขาแคร์ภาพลักษณ์ที่ส่งเสริมให้เขารู้สึกว่าเนี่ยแหละแบรนด์เนี่ยทำให้เขาดู up level ขึ้นทำให้เขาดูมีหน้ามีตาตรงนี้มากขึ้นทำให้เขาดู Smart ขึ้นในเรื่องนี้ทำไมเขาถึงจะไม่อยาก engage กับแบรนด์แบรนด์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ข้อที่ 3 เลยครับก็คือเรื่องของตัวความคิดสร้างสรรค์ครับแบรนด์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และเข้าถึงกลุ่มของ Gen Z ได้ก่อนเนี่ยก็มักจะได้เปรียบครับมันมีคอนเทนต์มีไอเดียมีความครีเอทีฟอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยประกอบกันมาเป็น 10 ข้อที่เราได้พูดก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องเข้าใจแก่นแท้ของ Gen Z ก่อน เราถึงจะเข้าใจได้ว่าอ๋อเราต้องทำการตลาดในทิศทางไหนนั่นเองครับ